ถั่วลิสงคั่วจะทานเล่นเป็นธัญพืชก็หอมกรอบอร่อย หรือจะเป็นเครื่องปรุงของส้มตำผัดไทยก๋วยเตี๋ยว หรือจะเป็นเครื่องเคียงของเมี่ยง ก็หอมกรอบอร่อยเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวพี่กัญก็เลยอาสามาแบ่งปันวิธีการคั่วถั่วลิสงนะคะ คั่วให้หอมกรอบอร่อย เก็บไว้ได้นานโดยไม่มีกลิ่นหืนค่ะ วันนี้พี่กัญใช้ถั่วลิสงครึ่งกิโลนะคะนำมาล้างทำความสะอาดก่อนที่จะไปคั่วค่ะ ช่วงระหว่างที่ล้างนะคะ ก็เก็บเม็ดที่เสียออกค่ะ เม็ดที่ลีบแบนไม่สมบูรณ์หรือเม็ดที่ดำก็เก็บออกได้เลยค่ะ พอล้างเสร็จแล้วนำกระชอนมาใส่ไว้ค่ะ ให้พักสะเด็ดน้ำไว้สักครู่ค่ะ ช่วงนี้ก็ไปต้มน้ำกันค่ะ พี่กัญต้มน้ำจนเดือดเลยนะคะ หลังจากน้ำเดือดแล้วนำถั่วลิสงที่ล้างไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ลงมาต้มเลยค่ะ พี่กัญจะใช้ถั่วลิสงต้มในน้ำเดือดนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลาในการคั่วถั่วลิสงนะคะ แล้วก็จะทำให้ถั่วลิสงที่คั่วออกมาแล้วเนี่ยสุกสม่ำเสมอกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ จะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเลยค่ะ พอได้เวลาแล้วก็หากระชอนตักขึ้นได้เลยค่ะ เอาไปพักสะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ มาถึงขั้นตอนของการคั่วแล้วค่ะ วันนี้จะใช้เกลือในการคั่วถั่วลิสงนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เทเกลือลงไป พี่กัญใช้เกลือครึ่งกิโลนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรง คั่วจนเกลือร้อนระอุเลยค่ะ หลังจากที่คั่วเกลือจนร้อนแล้วนะคะ ก็ลงถั่วลิสงไปได้เลยค่ะ ช่วงนี้เกลือก็จะติดตามเปลือกของถั่วลิสงค่ะ เนื่องจากว่าเปลือกของถั่วลิสงเนี่ยมีความชื้นนะคะ เกลือก็จะช่วยดูดซับความชื้นในถั่วค่ะ แล้วก็จะทำให้ถั่วเนี่ยสุกอย่างสม่ำเสมอทั่วกันทุกเม็ดด้วยค่ะ ตอนนี้เกลือก็เปลี่ยนสีแล้วนะคะ ถั่วลิสงก็แห้งสนิทเลยค่ะ ส่งกลิ่นหอมของถั่วคั่วมาเลยนะคะ แสดงว่าสุกแล้วค่ะ ขั้นตอนการคั่วเนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าชิมตอนนี้ถั่วก็ยังไม่ได้กรอบนะคะ ต้องรอให้เย็นลงจนเย็นสนิทก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นการร่อนเอาเกลือออกก่อนค่ะ ถ้าบ้านไหนคั่วบ่อยๆนะคะ เกลือไม่ต้องทิ้งค่ะ เอาไว้คั่วคราวต่อไปได้ค่ะ ส่วนถั่วลิสงก็พักไว้จนเย็นสนิทเลยค่ะ ดูสิคะ เปลือกแกะง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่ถูขยี้เบาๆ เปลือกก็ล่อนออกหมดแล้วค่ะ และนี่ก็คือผลที่ได้ค่ะ ถั่วลิสงคั่วสุก สีสวยสม่ำเสมอ หอมนาน กรอบนาน เคี้ยวมัน เคี้ยวเพลินค่ะ